ต้นละเท่าไหร่นะครับพุทธศาสต้นเท่าไหร่
รักษา40ต้น
ต้นละเท่าไหร่ต้นละ30
แล้วก็อันเนี้ย 120ครับ
นี่ไปไหนครับ
อันนี้จะไป ที่ขายต้นไม้ตรงนู่นครับ
ครับเอาต้นไม้ไปขายนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเอานี่
เอามาไปกันนะ
ไป เอาปั่นไปเดี๋ยวหลวงพ่อตามไป
เอ้าเนี่ยเขาบอกให้ปั่นจักรยานตามรถไป
ไป
ไปก่อนก็ได้วะ
หน่วยขาย
ไปก่อน
ในสุดต้นไม้จะได้ขายแล้ว
เหมือนถูกขีดเส้นให้เดินทางเหมือนถูกลากจูง
ไอ้กล้วยไปบอกอภัยภัยบอกว่าหนูจะเอาต้นอะไรมาให้อาเขาบ้างไป ไหนอภัยภัยกับอเดชที่ไหนจักไหมคะ
อันนี้บานชื่นแคระ
โอ้
บานชื่นแคระมีความรู้เห็นไหม
ต้องมาช่วยขายใช่ไหมคะ อุ้ยเราปลูกเองเราต้องขายเองมันถึงจะได้
แม่ตัน แม่ตันบอกว่าเป็นบานชื่นแคระนะเนี่ยบานชื่นแคระ
เหมือนที่พี่สมาสิขาเนี่ยเขาปลูกเองเขาขายเองเขาเก็บเองผัก
เก็บ
เขาขายแต่คนลูกค้าชอบถ้าพวกหนูมาขายเองนะลูก ลูกค้าจะชอบมากเลย
ต้นนี้ตาย
ต้นตายเอาออกค่ะลูก
รถโอ้โหโดนเหยียบตุยเลยดูสิ
เขา
มันมาไกลอะเนาะ มาจากไหนนี่แม่ตันต้นนี้
ฮะ
อันนี้มาจากไหนคะ
สุพรรณค่ะ
อ๋อสุพรรณมีจากหลายที่เนาะ
สุพรรณที่ยุทธ
ออกจากชีวิตในกาลา
อันนี้เป็น
แขกดำ
มะกอแขกดำอันนี้คือต้นไม้ที่ จะขายในงานตลาดอาริยะปีนี้เนาะ
ค่ะท่านก็ขายหน้างานไปก่อน
มูลค่าทั้งหมดหลายแสนนะเนี่ย
โอ
6-7 แสน้นะเนี่ย
เยอะ
เกือบล้านน่ะเท่าที่ดูอเดต8-8 แสนมั้ง ส่วนอันนี้ไม่แสนไม่ราคาไม่เท่าไหร่อ้าวช่วยกันเอาลงมาปีนี้เด็กนักเรียนสมพระรามทำสวนก็ได้ผลผลิตแล้วหนักหนักหนักต้องสองคน
ก็
ใช่
อันนี้ต้นอะไรเอ่ยดูสิ
เดี๋ยวหลังเสียลูก
อันนี้เขาเรียกว่าพวงชมพู พวงชมพู
เอ๊ะพวกหนูเอามาพวกหนูต้องเขียนป้ายปักไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวป้ายจะตามมาค่ะ
อุ้ย เยี่ยมเลย
เอาตรงไหนครับหนูเอาลงหน่อยครับ
เอาหนูเรียงได้ไหมคะ หนูเรียงได้ไหมเอาเลยลูกหนูเรียงยังไงเอาเลยเอา
หนูเรียงได้ อันนี้ต้นดาวอะไรนะ
ดาวกระจาย
พวกหนู
ดาวกระจุย <laughs> หนูออกแบบช่วยอาเขาช่วย
ออกแบบเองเลยจะวางตรงยังไง
ดาวกระจายอยู่ตรงไหนดีนะ
แม่ตันหน่อย
อุ้ยทำไมเก่งกันจังเลย
วาง
ดาวกระจายไว้ตรงไหน
ดาวกระจายไว้ตรงไหนออกแบบ
อยากเรียนกับการทำงานกับของจริงู
ดาวกระจาย พวงชมพ
ทำงาน ทำงาน ทำงานให้ชีวิตมีความหมาย ทำงาน ทำ
นี่เป็นผลผลิตชุดแรกที่เขาทำมาประมาณ3 เดือนกว่า อันนี้ก็ขูดเมล็ดเพาะเมล็ดมาจนได้เป็นต้นแล้วจะออกดอกแล้ว ระวังระวังนะครับ
เก่งนะเนี่ยเรียงเก่งนะเนี่ยดูสิ
ฟองเอี้ยมฟองเอี้ยม เบาๆเบาๆฟองเอี้ยมเบาๆ
ได้ทำดี
เขายังดีกว่าพี่นะ
ได้ความรู้
เขายกสูง กว่าพี่พี่นี่จับ
ได้ความชำนาญ
อันนี้มัน
ทำงาน
เองเลยทะนุถน
ไได้ทำดี ได้ความรู้ ได้ความชำนาญ
ปล่อยนิ้วอะไรเองอะไร
อย่าพูดอย่าโทษกันอย่าโทษกัน
มาต่อแถว
มันดัง มีดอกแล้วด้วยต้นนี้เห็นไหม
เฮ้ย
มีดอกสีเหลือง
สีเหลืองแน่เลย
เดานะสีเหลืองแน่เลยเนาะ
เอาไม่วางอ่ะโอ๊ต ตอนนี้ดอก
เบื่อในชีวิตที่เคยเป็นอยู่อย่างเดิมเดิมบนเส้นทางวนวนซ้ำซ้ำในโลกอันกว้างไกลทำไมดูแคบจัง ความคิดเหมือนโดนตีกรอบเอาไว้ เหมือนถูกขีดเส้นให้เดินทางเหมือนถูกลากจูงไป ทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ ตื่นเช้าเข้าโรงเรียนร่ำเรียนกันทั้งปี จบแล้วก็ไปทำงานเพื่อเลี้ยงตน อยากออกจากชีวิตที่เหมือน
การขายต้นไม้เด็กๆก็ต้องมานับจำนวนนะขนมาเท่าไหร่เนาะไม่ตันเนาะ
ค่ะ
นับไปนับมาก็จะลืม
ว่ามาครบไหม
ทดสอบสมาธิความจำหลวงพ่อก็จะแกล้ง
อุ้ย
เนี่ยคณิตศาสตร์
เท่าไหร่นะน้องกล้วย
40 ต้น
40ต้นขายเท่าไหร่น้องกล้วยขายเท่าไหร่
ขาย30 บาท
ขายต้นละเท่าไหร่นะ30 บาทนะอ๋อ
แต่คุณต้องขาย20
เนี่ยสีอะไรนะเนี่ยสีเหลืองเนาะ นอกนั้นก็คลาสสีค่ะ
แค่มันแพงนะ
โอ้มีโป๊ยเซียนด้วย
แค่มันสอง ถ้ามีดอก
ดาวกระจาย
เดี๋ยวรอรถต่อไปเนาะ ไปดูราคาดอกไม้กันสิ โอ้ข้างบนนี้ก็มีเยอะแยะเลยนะเนี่ยพิทูเนีย
จะของจริง
อันนั้นดอกอะไรดอกหงอนไก่เนาะ
ทำจริงจนช่ำชอก คันลองศิลป์เด่นเป็นงานชาญวิชา
อุ๊ยดอกหงอนไก่
ก็คงต้องเหงาในบางวันทดท้อในบางคราว
ดอกแพงพวย นี่ดอกอะไรเนี่ยที่เท้าเนี่ย
คนดีต้องเจอปัญหา
ไปดูซิ ดอกอะไร
มากมา
มีป้ายด้วยนะ
ย
ดอกอะไรครับ
มีงานก็ท
ใบยี่หร่า
อ๋อยี่ราหอมร้อนแรง อันนี้เรียกว่าดอกหงอนไก่ขายกี่บาทน้องกล้วย15 บาท แพงพวยขายกี่บาท
ที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่
15 บาท
เรื่อง
แล้วเรื่องเท่าไหร่ครับ
15 บาท
15 บาทหมดเลยนะเนี่ย ของพวกเรามีกระถางด้วยนะ
ผมจะ ขาย20เลยครับเพราะ
ขาย10 บาท มีกล้วยไม้ด้วย
เรียน
สวยอ่ะ
อยาก
สีชมพูนี้ไม่มีกลิ่น
ดอกไหนมีกลิ่น
ดอกนี้
ที่เหมือนอยู่ใน
แล้วกลิ่นยังไง
กล่อง
กลิ่นมันแบบ
อยากเรียนกับการทำงานกับ
ไหนดูดิ
แบบ
ของจริง
สีชมพูมั่งมีกลิ่น
กลิ่น สีชมพูมันไม่มีกลิ่นนะ
สีม่วงอ่ะ สีม่วงเนี่ย
ทำงานให้ชีวิตมีความหมา
มีกลิ่น
ย
ราคากันเอาเท่าไหร่เด็กๆมา
กระถาง5 บาท
กระถาง5 บาทอ่ะ
25โอ้โหแพงเกิน20 10 บาทอันนั้นก็เป็น20
อันนี้ต้นละ100 บาท
เดี๋ยวก็ 25เดี๋ยว
ที่
ก็มันไม่
ไปเล่นดอกมันดอกเดี๋ยวดอกมันเผา
5,000ใช่ มึงดูมันจะหักแล้วเนี่ยไอ้ไปกอดมันอยู่นะ
เอาไว้ให้ จะใช้เครื่องตั้งโต๊ะข้างนอกก็ได้
15 บาทพอเหรอ กระถาง5 บาทแล้วดินเท่าไหร่ลูก ดินก็5 บาทเป็น10แล้ว แล้วต้นไม้อีกเยอะเลยนะพวกหนูเพาะพวกหนูเพาะพวกหนูดูแลอีกบวก พวกหนูเพาะแล้วพวกหนูต้องดูแลอีกพวกหนูคิดดี
เป็น20
เราขายบุญนิยมลำดับ
ดีไหม
ไม่อยากจะบอกว่ากระถางพวกเนี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรเราตีเป็นราคา
ไม่ใช่ เด็กมัน
มูลค่า
เพาะไปเล่ไปเล่น
ไม่เป็นไรจ้ะ
มันเลยเหลือ
ได้15
15 15 15
ขายบุญนิยม
15
นะ
ลำดับหนึ่ง
หรือ 15หรือ20 20ก็ได้นะ
ไอ้ต้นเล็กอะก็ขาย 10 บาทพอ
ต้นเล็กก็ ต้นเล็กก็10ต้นเล็กก็15 บาท ต้นเล็กมี2ต้น
ไม่มีแมลงด้วย
มี4ต้น
แมลงเต่าทอง
แม่กับเขียบ
อ่ะไหน4ต้นท่านอ๋ออันต้นใหญ่4ต้นเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
นี่มันแมลงตับเตียบ
อันนั้นมันก้านกล่องไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ ไม่ใช่ดาวกระจาย
ใหญ่เราต่ำกว่าท้องตลาด
ถามดูที่บุญนิยมระดับที่เท่าไหร่ถามดู
ท้องตลาดเขาแพงกว่านี้ เราต่ำกว่าท้องตลาด
บุญนิยมลำดับหนึ่ง
นี่เห็นไหม แล้ว
ยังไงของเราก็ถูกบุญนิยมกว่าที่อื่นเพราะของที่อื่นเขาแพงกว่านี้อีกเรา
จริงๆขาดทุนนะ
เดี๋ยวทางตลาดเขาก็จะขายราคาต่ำกว่านี้อีกถึงตลาดอาริยะลูกแต่พวกหนูก็จะได้ราคาตรงนี้ไป
ในหลวงสอนไว้
ใช่ไหมเวลาจ่ายเงินพวกหนูที่กำหนดมาก็ให้พวกหนูราคานี้พวกหนูก็จะได้เงินตรงนี้ไปแต่ทางส่วนกลางก็จะรับส่วนขาดทุนให้เพราะฉะนั้นปีหน้าเพาะเยอะๆหลายๆอย่าง
ขาดทุนให้
ขาดทุนคือกำไรของเรา
สวน ไอพืชผักสวนครัวอะไรก็ได้ที่พวกหนูทำอ่ะมาช่วงอย่างเงี้ยขายได้เหมือนสิกขามาท่านเพาะอะลูกสิกขามาท่านก็เพาะมาเราก็มาช่วยขายไอ้ต้นนั้นก็ของบรรลาดนะลูกต้นเผือกนะเผือกใหญ่ๆนะ
อะไรเนี่ยดูดิ
เผือกเหรอฮะโอ้เผือกต้นใหญ่ใหญ่ขายเท่าไหร่นะแม่ตัน ขายเท่าไหร่นาะเท่าไหร่
ต้นเคอรี่มาส่งเผือก
คู่ละ50
ค่ะ
เมื่อกี้ผมพูดว่า
อีกไม่กี่เดือนก็ได้กินหัวแล้วใช่ไหม
ต้นหนึ่ง 80 โอ้โหหน่อเขาเยอะมากเลยท่านหน่อกำลังขึ้นเต็มเลยได้หลายต้นเลย
ได้หลายต้นด้วยนะได้หลายหน่อด้วย
มันมีวันตายไหมครับ
มีสิหนู
ตายแล้วก็หน่อใหม่ก็ขึ้นมา
อ๋ออยากได้เหรอ เท่าไหร่อ่ะ
ต้นชาน
แต่ถ้าเป็น
ไหนดู
ขายราคาปัจจุบันนี้50แต่ วันงานก็จะ
เขาขายกระถางด้วยเนาะ
ไม่อยากได้ไก่มากกว่า
แม่ตันรับของละ เด็กๆเอาเพิ่ม
ดีกว่าให้ใครเข้ามาสนตะพาย อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อท่องจำ
โป๊ยเซียน
อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ใน
นี่นะ
กล่องร่ำเรียนไม่ใช่แค่อยู่ในห้องเร
โอยเซียน กี่บาท
ียน อยาก
เราไป search ในเน็ต <laughs> ราคาตามเน็ต
เอ้ยให้หวย
การทำงานกับของจริง
โปรเซนเอามาหมดเลย
ทำงานทำงานให้ชีวิตมีความหมาย ทำงาน
5 บาท
กระถางก็10แต่ต้นไม้รวมกัน3อันนี้คือชุดนี้35 บาทรวมราคานี้แล้ว
แพงไป
เพราะว่ามันจะโต
เนี่ยราคา6 บาท
กล้วยให้เพื่อนเรียงหนู
ไม่ใช่ 10 บาท
กระถาง บ้านเรา8 บาทด้วยนะบ้านเราอ่ะ
เราขาย6 บาทราคา6 บาท
เดี๋ยวมันจะโตขึ้น
ต้นกำแพงเมืองจีน
นะ
ขาย10 บาทพอ <laughs> เจ๊พลอยจะขายเท่าไหร่
อาพลอยบอกว่า 35
เจ๊พลอย
ได้ความชำนาญ ทำงาน
ที่เป็นก้านพันเดียวกันเหรอ
ได้ท
พันเดียวกันค่ะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่า
พันเดียวกันก็ลดลง
คนเลี้ยงเป็นเขาจะไปตัด พอตัดก็มันจะขึ้นเป็นพุ่ม
อย่างเงี้ยพวกอย่างเงี้ย 3 กระถาง
อันที่มันแตกแล้วอ่ะหนูขยับเข้าไปหนูเลื่อนเข้าไป
ที่มันเป็นสวยๆแล้วลูกเห็นไหมพวกหนูถ้าเลี้ยงสวยมันจะได้ราคา
เดี๋ยว
มันมีอันนึงไม่โต
ถ้าเอามาขายถ้ามาขายเนี่ยสวยๆเนี่ยมันจะได้ราคามันต่างกันไหมลูกแบบเดียวกันเห็นไหม
เดี๋ยวเราต้องเอาราคาไปให้หน่วยเขียนราคามาติดนะนั้นเราต้องรู้ว่ามีกี่ราคาเพื่อให้เจ้าเมรินดาหรือพวกเราช่วยกันเขียนเนาะ
ไม่เอามาค่ะมาส่งโอ้ยเจ็บ
มีกี่ราคาบ้าง
เจ็บนั่นแหละ
อ่ะจดราคาไปด้วยนะเท่าไหร่นะคุณตุ๊กอันใหญ่
หนูเขียนไว้
อันนี้35
35ค่ะ
35นะเขียนไว้ด้วย
โปเซียนใหญ่
ใหญ่35พวกหนูคัดออกลูก
อันนี้กำแพงเมืองจีน
โป๊ยเซียนเท่าไหร่
กำแพงเมืองจีนต้นใหญ่35 ต้นเล็ก
อันนี้ 20ได้มั้งท่าน
ต้นกลาง20ต้นเล็ก10อะไร 15
นี่แหละจะได้
บอยต้นนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ค่าอะไรถึงจะรู้วิธีคิดจัดแบ่งเลย
ลองจัดแบ่งดีว่าเอาราคาอะไรบ้าง
ต้นเท่านี้กี่บาทเหรอครับ
อันนั้น15
โป๊ยเซียน
โป๊ยเซียนราคาเดียว10 บาท
อันนี้มันน่าจะคนละพันนะ
เฮ้ยโป๊ยเซียนเท่าไหร่นะตุ๊กขายเท่าไหร่
แม่ออนคนละพันหรือเปล่า
ไหนต้นโป๊ยเซียนขอดูดิ
พันเดียวกันหมดแหละ
อันนี้เนี่ยมันสลัดใดอะ ต้นนั้นไปไหน
ไม่ใช่เพียงเพื่อปากท้อง
ต้น5 บาทมี11ต้น
11
อยากออกจากชีวิต
ต้น เอามาไว้นี่อันนี้เนี่ยมีอีกต้นเอามานี่
ที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อหา
เด็กขายได้แล้วนะเนี่ยโหแป๊บเดียว
เงิน อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่อง
อ้าวเด็กๆขายได้กี่ต้นละ
ขายได้4ต้นแล้วครับ
ขายต้นอะไรได้
ต้นมะละกอกับพวงชมพู3 ต้นครับ
พวงชมพู 3ต้นนะครับเก่งมาก <laughs> อ้าวฝีมือโอ๊ตขายได้แล้วน้องปุ้ยก็ขายได้ ให้ไปให้แม่ตันอ่ะรายงานแม่ตันซิว่าได้อะไรเท่าไหร่
มีอะไรมั่งคะ จ้า
เย้
พวงชมพู เขียนตัวหนังสือสวยเลยนะ พุทธรักษา40ต้นต้นละ30 บาทโป๊ยเซียน
ครับ
หนูดาวกระจาย 6 ต้นต้นละ
10 บาท
อ้าวไหนไหนคุยกันว่าที่เป็นกระถางละลูก
กระถางหมดเลย
ลูกค้าไม่รู้จักอะครับ
ลูกค้าไม่รู้จักหรอกครับเม็ดพุทธรักษา
บานติ้วๆเดี๋ยวเวลา
เก่งกันนะ เขาบอกเมื่อกี้สังเกตนะ
เธอคนธรรมดาเขาเพาะไม่ขึ้นนะพุทธรักษาเป็นเม็ดเนี่ยเขาไม่รู้หรอกวิธี
เขียน กี่บาทอ้าวอีกอันนึงอีกอันนึง
ลองฝึกวิชาคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
เดี๋ยวดิ กล้วยๆสอบคณิตศาสตร์แล้วกล้วย
ช่วยกัน
ด้วย
ๆช่วยกันคิดช่วยกันคิด
คิดลูกช่วยกันคิด ช่วยกันคิดลูกเท่าไหร่คูณเท่าไหร่
หนูเอานี้เป็นตัวทดก็ได้
คูณก่อนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
อย่าบอกเอี่ยมเองอ่ะ
นี่6 คูณ
ยอม
10เป็นเท่าไหร่
ด้วย
ของ
โอ้มันบอกว่าแกไม่เก่งคณิตศาสตร์
ไม่เป็นไรโอ๊ตอ้าวเก่งไอ้
6ก็3ลงมาเป็น360โอ้โห
3ที่ไหน โอ้ยมันคิดเลขยังไงเนี่ย206นะกี่ต้น200นี่เท่าไหร่นี่อันแรกเท่าไหร่
เอาก็เห็นเป็น3อ่ะ
260
ทำไง
ให้ปัญญาแข็งแร
มันต้องคูณ
ง
บาทด้วย
ไอ้ไง เก่งที่ไหน
อันต่อไปเท่าไหร่40ต้นคูณ30
จิตใจเข้มแข็ง
ผมก็ให้หลักง่ายๆว่าถ้าอะไรคูณด้วย10ให้เติม0ข้างหลังเลยง่าย
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีกี่ลูกบาศก์เมตร
นั่นแหละที่พี่
อันนี้คูณเท่าไหร่ฮะ
40
12เท่าไหร่4 3 12เท่าไหร่
40ลูกบาศก์เมตร
1,200
เท่าไหร่ ยอม
เลข2หนู เลข2หนูอ่านยาก
นี่ไงนี่ไงแล้วก็บอกว่าโอ้กี่รอบเลยฮะ
วิชาคณิตศาสตร์นะเนี่ย
เอ็งมาทะเลาะอะไรกันอยู่นี่
อ้าว0 0 0
เองรู้เนี่ยมันยังแบ่งได้
8อ้าวตกลงคิดได้เท่าไหร่นะกล้วยๆทั้งหมดราคา
แปะ
1,000
2,188
2,188 บาทโอ้โหสินค้าครั้งนี้มีมูลค่า 2,188 บาทเอาไปส่งให้แม่ตันทางโน้น แม่ตันเด็กๆคิดเองนะเนี่ยมา
โอ้ยคิดเองเดี๋ยวแม่เช็คอีกทีนึงรวมทั้งหมดเป็นเงินยอดเงิน 2,188 บาทนะ
ครับ
จ้า
อเล็กเมื่อกี้ confirm ด้วยเครื่องเลขให้อยู่หนึ่งทีเดี๋ยวแม่ตันทีอ้าวขอบคุณแม่ตันอาเรียกมาขอบคุณแม่ตันไปแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่อยส่งมาขายเนาะ
อย่าลืมนะวันไหนมาขายนะลูกนะวันไหนว่างก็มาขายเหมือนสองคนที่ขายเนี่ยเห็นไหมเขายังขายได้แล้ว
ขายได้แล้วเมื่อกี้นะ อ้าวหิว
เราจะได้เจอลูกค้าจะได้คุยกับลูกค้า
อ้าวหิวแล้วไปกินข้าว <laughs> สาธุครับไป
จ้า
ที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อปากท้อง อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อหาเงิน อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนเพื่อทำชีวิตให้งดงาม ออกจากชีวิตในกาลา